ตอนที่เราเริ่มหัดตกปลาใหม่หรือว่าเริ่มตกปลาใหม่ๆเนี่ยเราควรจะใช้เป็นสาย PE หรือว่าจะใช้เป็นสาย เอ็น ดี นะครับเดี๋ยววันนี้ผม
โอ้เกือบไม่รอดเหมือนกัน ขยับเกินคาดหมาย เกินเป้านะครับเยอะอยู่เลยฮะ
นี่ไงก่อไป โอ้รุ่นนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC ช่องวิศวะตกปลาทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เราก็มาพบกับสาระดีๆนะครับสำหรับนักตกปลามือใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวสาย เอ็น แล้วก็สาย PE นะครับสำหรับตกปลาไม่ว่าจะเป็นงานหน้าดินหรือว่าเป็นงานตีเหยื่อปลอมนะครับ มีนะมือใหม่หลายคนผมเชื่อได้เลยว่า ก็ยังเกิดข้อสงสัยอยู่ว่าตอนที่เราเริ่มหัดตกปลาใหม่หรือว่าเริ่มตกปลาใหม่ๆเนี่ยเราควรจะใช้เป็นสาย PE หรือว่าจะใช้เป็นสาย เอ็น ดี นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูด ยกตัวอย่างให้ฟังทั้ง2แบบนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่านะครับการตกปลามันไม่มีผิดมีถูกอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้หรือปรับใช้ในลักษณะไหนจะใช้เป็นสาย เอ็น ก็ได้หรือจะใช้เป็นสาย E สาย PE ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของสาย เอ็น ก่อนนะครับสาย เอ็น เนี่ยข้อดีของเขาหรือว่าทำไมนะมือโปรหลายๆคนที่เขาเลือกใช้กันเพราะว่าอะไรนะครับสาย เอ็น ข้อดีข้อที่1ก็คือว่าสามารถจมน้ำได้ไวนะครับข้อดีข้อที่2ก็คือว่าไม่ต้านลมไม่ลู่ลมเวลาเราเจอคลื่นลมแรงๆเวลาเจอพายุเข้าอะไรเวลาเราตกปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้มันจะไม่ค่อยต้านลมนะครับแล้วก็ข้อดีตัวต่อมานั่นก็คือมีความยืดหยุ่นสูงนะครับคือเวลาเราเจอปลาไซส์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเวลาเราวัดอะไรเงี้ยนะครับเวลาเราเจอปลาไซส์ใหญ่ตัวนี้มันจะช่วย soft แรงได้เยอะกว่านะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือของสาย เอ็น นะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสาย เอ็น ก็คือราคาค่อนข้าง ประหยัดนะครับก็คือ1ม้วนเนี่ยนะครับม้วนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย100 บาทนะครับสามารถ ใช้ได้ถึง500 เมตรเลยนะครับตัวเนี้ยม้วนหนึ่ง500 เมตรนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรามาดู PE นะครับเรามาดูเรื่องของสาย PE สาย PE นะครับข้อดีของเขานะข้อดีข้อเสียของเขามีอะไรบ้างแต่จะบอกว่าเป็นข้อเสียไหมก็ไม่เชิงว่าข้อเสียนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าข้อได้เปรียบเสียเปรียบว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับสาย PE นะครับสาย PE ในมือผมเนี่ย หนึ่งม้วนเนี่ยนะครับ500 เมตรสาย PE นะครับข้อดีของเขาก็คือ1เลยแหละนะครับนาๆก็คงจะรู้จัก ฤทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะครับฤทธิ์ของเขาเนี่ยก็คือว่ามีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับมีความแข็งแรงค่อนข้างสูงแต่ข้อเสียของเขาก็จะมีเรื่องของเขาเนี่ยไม่ค่อยจะยืดหยุ่นนะครับไม่ค่อยจะยืดหยุ่นนะครับก็คือถ้าเทียบกับสาย เอ็น แล้วเนี่ยก็คือสาย PE แทบจะไม่ยืดหยุ่นเลยนะครับแล้วก็ข้อดีตัวต่อมาของเขาก็คือนะครับตัวนี้นะครับข้อดีตัวต่อมาก็คือว่าสามารถถ่ายแรง นะครับเวลาปลากินเนี่ยสามารถถ่ายแรงมาที่ปลายคันหรือว่าถ่ายแรงมาที่ตัวมือเราเนี่ยได้เร็วเหมือนง่ายๆเอาง่ายๆว่าคือว่าเราสามารถรู้อาการของปลากินเนี่ยได้ไวกว่าสายเอ็นนะครับข้อเสียเขาก็มีนะครับสาย PE ก็คือว่าเขาไม่จมน้ำ นะครับไม่จมน้ำถ้าเทียบกับสายเอ็นนะครับจะไม่สามารถจมน้ำนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งของเขาก็คือเวลาเราเจอคลื่นลมแรงๆนะตัวสาย PE เนี่ยมันจะลู่ลมนะครับเจอคลื่นลมก็คือลมมันจะซัดไปซ้ายซัดไปขวาเวลาเราตกปลาหน้าดินเราใช้สาย PE ที่มีตะกั่วหรือมีเหยื่อมันอาจจะซัดเหยื่อเราเนี่ยพัดไปซ้ายพัดไปขวาทำให้เหยื่อมันไม่ได้กองอยู่กับที่นี่คือข้อเสียของเขานะครับที่เรามักจะเห็นกันบ่อยนะครับที่เขานิยมใช้กันก็คือจะใช้ในงานพวกตกปลาช่อนนะช่อนชะโดตีเหยื่อปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ใช้สายเอ็นในการตกปลาช่อนนะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันครับแต่สายเอ็นเวลาเราใช้งานไปนานๆนะครับใช้งานไปนานๆมันชอบตีเกลียวพอตีเกลียวแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นสายพันกันแล้วก็จะตีไม่ค่อยลื่นนะครับเขาจึงไม่ค่อยนิยมใช้สายเอ็นในงานตีเหยื่อปลอมเขาจึงนิยมใช้สาย PE มากกว่าและข้อดีของสาย PE อีกอย่างหนึ่งในงานตี ช่อนหรือว่าตีเหยื่อปลอมก็คือว่า เวลาปลากัดหรือเวลาปลากินนะครับอาการมันจะส่งมาที่ปลายคันหรือมาที่มือเรา ค่อนข้างที่จะไวกว่านะครับคือเวลาปลากินหรือว่าเวลาปลากัดเสร็จปุ๊บนะครับ เราวัดปลานะครับเราวัดปลาตัวสาย PE นะครับจะช่วยตะขอเบ็ดเนี่ยทะลุปาก ได้มากกว่าสายเอ็นนะครับเพราะว่าสายเอ็นเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือว่ามันมีแรงยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะอาจจะทำให้การวัดปลามีโอกาสที่จะไม่ทะลุปากสูงนะครับแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ PE ก็มีก็คือว่าเวลาที่เราไปตกปลาช่อนสังเกตเห็นไหมฮะ ตีเหยื่อปลอมตกช่อนนะครับเวลาเราปลามันกัดหรือปลาเริ่มกินปลากินปลากัดอะไรเงี้ยนะครับสังเกตได้ง่ายว่าอาการมันไว พออาการมันไวเสร็จปุ๊บข้อเสียของมันก็คือจะทำให้ปลาเนี่ยชอบคายเหยื่อเพราะว่าเวลาปลากัดปุ๊บอาการมันส่งมาที่คันส่งมาที่มือเรานะครับแล้วปลามันรู้ได้ว่านั่นคือเหยื่อนะครับมันก็คือเหยื่อที่มันกินไม่ได้หรือมันเป็นเหยื่อที่มันล่อเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะคายเหยื่อออกไปก่อนนะครับสังเกตบางคนเขานะที่เซียนตกปลาจึงมีเทคนิคหลายๆอย่างที่เอามาปรับใช้อย่างเช่นมีการส่งสายนะครับมีการหย่อนเหยื่อก่อนส่งสายก่อนแล้วค่อยวัดอะไรอย่างนี้นะครับครับสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย N หรือสาย PE ก็สามารถตกปลาได้เหมือนกันนะครับแล้วนะท่านอื่นล่ะครับเลือกใช้สาย N หรือว่าสาย PE ในการตกปลานะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆนะครับนะใช้สาย PE หรือว่าสาย N ในการตกปลาเพราะอะไรนะครับขอบคุณครับ